เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงสาธิตการเกษตรที่ห้าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกทรงปลูกข้าวพันธุ์กขแปดเจ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในแปลงสาธิตได้ดำเนินกิจกรรมปลูกข้าวพันธุ์กขแปดเจ็ดด้วยวิธีหว่านน้ำตมโดยใช้เครื่องพ่นหว่านและการใช้โดรนหว่านเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลของการหว่านต้นข้าวมีการเจริญเติบโตและผลผลิตไม่แตกต่างกันแต่การใช้โดรนจะช่วยลดต้นทุนการผลิตข้าวด้านเวลาและแรงงานได้มากขึ้น ได้ผลผลิตจำนวน สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม มอบให้โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าสำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายกและศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครนายกเพื่อดำเนินโครงการส่งเสริมการจัดทำแปลงขยายพันธุ์ข้าวกขแปดเจ็ดในพื้นที่นาแปลงใหญ่จังหวัดนครนายก กิจกรรมการหว่านเมล็ดพันธุ์ปอเทืองด้วยโดรนในระยะก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวเพื่อลดขั้นตอนการไถเตรียมดินก่อนหว่านปอเทืองและไถกลบปอเทืองในระยะเก็บเกี่ยวเพื่อให้เมล็ดที่ร่วงหล่นในแปลงงอกขึ้นอีกครั้งเพื่อเป็นปุ๋ยพืชสดบำรุงดิน สำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายกได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวกขแปดเจ็ดจำนวน หนึ่งพัน กิโลกรัมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้กระจายพันธุ์ข้าวให้กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่บ้านปากลาดหมู่ที่เจ็ดบ้านปากลาดตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาจำนวน สิบ คนพื้นที่ปลูก ห้าสิบ ไร่พร้อมทั้งกระจายพันธุ์ข้าวให้สมาชิกเครือข่ายจำนวน ยี่สิบ คนพื้นที่ สองร้อย ไร่ กรมชลประทานทั้งการขุดลอกสระเก็บน้ำภายในขุดลอกคลองระบายน้ำบริเวณด้านหลังพร้อมก่อสร้างอาคารบังคับน้ำสองแห่งในพื้นที่โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าและประชาชนโดยรอบพื้นที่ สำหรับโครงการสวนผลไม้ภาคใต้ตามพระราชดำริมีผลผลิตเพิ่มขึ้นจำนวนมากได้แก่ทุเรียนเงาะโรงเรียนลองกองมังคุด นอกจากนี้ยังมีไม้ผลที่เริ่มออกผลเป็นปีแรกได้แก่มะไฟกา มะมุด ส้มแขก มะม่วงเบา และจำปาดะ ได้ดำเนินการเก็บเกี่ยวผลผลิตของสวนผลไม้ภาคใต้ออกไปจำหน่ายให้แก่ประชาชนในราคาย่อมเยาเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่กำลังประสบปัญหาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โอกาสนี้ทรงปลูกข้าวพันธุ์กขแปดเจ็ดโดยวิธีหว่านน้ำตมซึ่งเป็นวิธีการปลูกที่นิยมในเขตนาชลประทานเนื่องจากประหยัดจำนวนเมล็ดพันธุ์และข้าวที่หว่านจะเป็นข้าวที่นำขึ้นจากน้ำมาหุ้มด้วยกระสอบหรือผ้าเพื่อให้กองเมล็ดข้าวมีความชื้นช่วยให้การเจริญเติบโตรวดเร็วขึ้นส่วนข้าวพันธุ์กขแปดเจ็ดเป็นพันธุ์ข้าวไม่ไวต่อแสงที่กรมการข้าวประกาศรับรองพันธุ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีอายุเก็บเกี่ยวประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ วัน คุณภาพเมล็ดทางกายภาพดี คุณภาพการสีดีมาก เมื่อหุงสุกค่อนข้างเหนียวนุ่ม ให้ผลผลิตเฉลี่ย เจ็ดร้อยสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ และมีศักยภาพสามารถให้ผลผลิตสูงสุดถึง หนึ่งพันห้าสิบสาม กิโลกรัมต่อไร่ ทั้งนี้โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจะจัดกิจกรรมภายใต้โครงการศูนย์สาธิตการเกษตรตามแนวพระราชดำริ การปลูกผักปลอดภัยแบบยกแคร่ การปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ โดยการทำนาอินทรีย์ แผนการวิจัยด้านต่างๆในแปลงนาสาธิตการเกษตร ต่อยอดจากการเลี้ยงปลาในนาข้าว ได้ส่งมอบพ่อแม่พันธุ์ปลาตะเพียนขาวแก่โรงเรียนทหารการสัตว์ กรมการสัตว์ทหารบก และองค์กรชุมชน ประมงท้องถิ่น กลุ่มเลี้ยงปลาในกระชังเขื่อนขุนด่าน สำหรับนำไปเพาะพันธุ์ เพื่อมอบให้แก่เกษตรกรในโครงการต่างๆ และปล่อยลงสู่แม่น้ำนครนายกต่อไป
แต่ว่าน้ำยังน้อยนี่ก็ก็จะ